สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP สินค้าของเบง วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะคันนี้เลย TOYOTA CAMRY 2.0 ตัว G ปี 17 นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ที่มารีวิวนะคะ เคยลงไว้แล้ว 1 ครั้งนะคะ ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ วันนี้ปรับสภาพแล้วเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ก่อนรับชมต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะบอดี้ภายนอกภายในตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะ เอาใจผู้บริหารเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA CAMRY นะคะ รุ่นนี้สวยมากเป็นที่นิยมมากนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ เพียง 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก่อนรับชมเอิญฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญพามาดูนะคะบอดี้ภายนอกกันเลยคันนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้าที่จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime มาให้ 4 จุด มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้อีก 2 จุดนะคะ มีไฟตัดหมอกสีเหลืองมาให้แบบนี้คู่หน้าเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติกระจังหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียม 2 เส้นเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนรถคันนี้สวยมากนะคะ 763 นะคะป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ทะเบียน 3 ตัวเลยนะนี่ มาพร้อมล้อแม็กนะคะที่จะได้คันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กโครเมียมสีเดียวเลยนะคะ หัวน็อต5รูแบบนี้เลย ได้ยางนะคะของเดตอนมาใช้งานนะคะ ปี 2022 นั่นเองนะคะ ถัดมาเลยโลโก้นะคะ VVTi W นะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันพร้อมใช้งานพร้อมกับตัวตัดนะคะ ที่จะได้เป็นโครเมียมกริบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลย นี่รถสวยมากคัดเกรด A เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ เส้นที่ 2 กันต่อเลยนะคะคันนี้แม็กนะคะเดิมๆโรงงานไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ ได้ยางปี 2022 ของเดตอนไปใช้งานเลย มาพร้อมไฟด้านท้ายนะคะที่จะได้เป็นแบบ LED นะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ 2.0 ตัว G นะคะ เป็นตัว D4S นั่นเอง นี่ เอาใจผู้บริหารเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ ถ้าสเปคนี้คันนี้ไม่ควรพลาดเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าที่เต็นท์เอิญมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ พร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้ฟรีเลย 3 เดือนนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ นี่ ท้ายของคันนี้เขาสามารถนะคะกดซิลิโคนได้เลยนะคะ ไฟด้านหลังนะคะเขาก็ติดปกติเลยนะคะ เป็นไฟ2แผนที่นั่นเองสำหรับด้านในตัวรถคันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลัง ท้ายของคันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวภายในนะคะ ที่เขาจะตัดด้วย แผ่นกันความร้อนนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะ นี่ง้างให้ดูกันเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวซีลต่างๆนะคะ พร้อมกับตัวกระดุมด้านหลังนะคะ ที่เราติดไว้ที่ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีจุดไหนหายไปเลยนะ รถคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอนะคะนี่ด้านล่างตัวรถนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะนี่เลยเครื่องมือแม่แรงนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลย สวยเดิมเลยนะคะคันนี้ นัดเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันเลยดีกว่า เรามาดูภายในกัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสตาร์ทรถอยู่นะ ภายในตัวรถนะคะ มีในส่วนของตัวคอนโซลลายไม้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยเลย สตาร์ทรถอยู่แต่บอกเลยว่ารถเงียบมากนะคะ ภายในของคันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่เลยนะ ทั้งฝั่งของคนขับและคนนั่งเลยนะคะ นี่มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะคันนี้เขาจะเป็นเกียร์ถุงแล้วนะคะ พร้อมกับคอนโซลลายไม้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ นี่ม่านด้านหลัง เป็นม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ นี่ม่านบังแดดม่านบังแดดนะคะ ด้านหลังมีมาให้แล้วด้วย ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนะนี่สวยมากพวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะคะ หน้าปัดตัวรถไม่มีไฟโชว์ใดๆนะคะ พร้อมกับเลขไมล์เพียง 147,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับพื้นที่ด้านในนะคะ ที่ถือว่ากว้างมากๆเลย เพราะว่าคันนี้นะคะเขาเป็นเครื่อง 2.0 นั่นเอง นี่รายละเอียดทุกจุดเดิมๆเลยนะ ที่ใส่ของ unbox นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่มีที่ชาร์จแบตนะคะคันนี้ก็ ลูกค้าตอนนั้นเอิญเคยขายไปนะคะ แต่ว่า มันมีตรงนี้นะคะ ปิดเปิดนะคะ นี่ กดเปิดนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย อันนี้คือเราวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเราก็ปิดไว้แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาก็มีคอนโซลลายไม้ที่วางของที่วางแก้ว ที่เขี่ยบุหรี่สาย USB ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็เกียร์ถุงนะคะ เวลาทำความสะอาดก็คือแบบดูแลง่ายเลยก็คือไม่ต้องลงไปแบบถึงข้างล่างของเกียร์เลยนะ คือดูแลง่ายจริงๆนะคะ เพดานด้านบนไม่มีอันตรายใดๆนะคะ รถสวยสภาพเกรด A แน่นอน นี่ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ เปิดในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูกันนะคะคันนี้ นี่ของคันนี้นะคะก็จะเปิดง่าย ๆเลย ตัวรถสตาร์ทอยู่นะคะ ตัวเครื่องก็ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆนะคะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะ นี่เลย เครื่องเดิมนะคะ ไม่มียกเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ พร้อมกับตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ เป็นตัวเครื่องของ Toyota VVTi W แล้วนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ โลโก้นะคะ Toyota อยู่ครบแผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยเลย นี่ รายละเอียดทุกจุดนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ หรือว่ามาทดลองขับนะคะ ร้านอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ชื่อเต็นว่า SP Center Car ขงเบงนะคะ เข้ามาดูรถได้นัดมาดูรถได้ ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ของเอิญมีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ เตรียมเอกสารที่บ้านได้เลยนะคะ คันนี้ก็อย่างที่แจ้งเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ ปรับสภาพแล้วรถสวยเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ รถทุกคันถูกกฎหมายนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าเลย จองออกรถนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจโทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอาใจผู้บริหารเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Toyota Camry 2.0 ตัว G ปี 17 นะคะ ราคาดีจับต้องได้แน่นอนนะคะ คลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้